ก็จะขอกราบสวัสดีชาว EUI2O ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของกิจกรรมใหม่กันที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ห้องทดลองไททันโทเค็นสีเขียวหาได้มาจากเกม สีฟ้าก็หาได้มาจากไม่รู้นะครับหาจากไหนสีฟ้านะครับ ก็ไปรับกันได้นะครับ ชุดนี้ที่ยังบางคนรับไม่ทันนะครับ ไปรับกันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับให้เราเข้ากลุ่มคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับ วันที่ 27 ก็จะได้รับท่านี้ไปเลยนะครับ สายฟรีไม่ควรพลาดนะครับ ต่อมาก็เป็นแบบนี้ครับ รูปหน้ากิจกรรมนะครับ ก็แลกของได้นะครับโทเค็นนะครับ ที่เราได้รับนะครับ ตามเวลาที่กำหนดนะรางวัลสูงสุดน่าจะเป็นศพรางวัลรองน่าจะเป็นปืนนะครับ ก็คิดก่อนนะครับอ๋อปลุกพลังในท่านเกาะนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนในสักอย่างนะครับ แต่เพชรผมไม่พอนะครับ ไม่เชื่อก็รู้นะครับ เพชรผมไม่พอ นี่ครับ ก็ต่อไป เทพบุตรซัมเมอร์จุติความหล่อระเบิดความฮอต ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาถึง 28 มีนานะครับ ก็จะเป็นโทเค็นแบบนี้นะครับ ให้แลกกันได้นะครับ รางวัลสูงสุดจะเป็นเสื้อทะเลปีกนกนะครับ ก็แบบสวยเนาะใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ กองทัพนักรบไฟลุกนะครับแลกมาจากไหนแลกมาจากร้านค้ายากุซ่ากลับมาแล้วนะครับใน Lucky Royale เป็นชุดนี้แบบนี้ครับคนจำได้หรือเปล่ายากุซ่าบอกไปแล้ว อันนี้ผมบอกไปแล้ว ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ชุดแบบนี้ถ้าบูย่าก็กลับมานะครับ แล้วก็จะเป็น Weapon Royale ใหม่นะคา98นะครับเป็นแบบนี้ จะเป็นหมวกตัวนี้กลับมาขายนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ที่มันเป็นกล่องที่ผมบอกนะครับ หาจากตรงนี้นะครับ ทุกคนน่าจะตรงนี้สกายเลอร์ก็มาแล้วนะครับ ถ้าอันนี้ก็กลับมาขายนะครับ หมวกอันนี้ก็มาขาย อันนี้ก็มาแล้วนะครับ จากเว็บเปิลโนโยกอซ่าก็มีนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ผมบอกไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ นึกก่อนนะครับ ลืมแล้ว นะครับ ทุกคนนะผมลืม อ๋อ ให้ทุกคนเข้าเว็บนี้นะครับ แป๊บนึงผมคิดก่อน นะครับ อะไรดีนะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ๋อ โอเค นะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เหมือนคลิปนี้นะครับ คลิปพี่อดข้าว เป็นแบบนี้นะครับ ผมลงชื่อแล้วนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ เหมือนเมื่อกี้ นี่ครับ กดเข้าสู่ระบบเลือกอะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนสมัครนะครับ ของผมสมัครแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกนะครับ แล้วมันทำรายได้นะครับ โทเค็น มันได้แลกฟรีก่อนนะครับ ประมาณ 20 อัน ได้ของรางวัลตามเกมที่เราเล่นผมเอา Free Fire จะมีกล่องสุ่มตัวละครด้วยนะครับ อันนี้เอาโอ้โห อุ้ย ทุกคนมีแต่ชุด เท่ทั้งนั้นเลยอ่ะ มีตัว diamond ด้วยนะครับ โอ้โห เท่นะเนี่ย แต่ใช้เพลงอยู่นะครับ แพงมากนะครับ ก็ ต่อไป จะเป็นของ Grand Final Season 4 Free Fire Pro League นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ รวมมูลค่ามากกว่า 5 ล้านบาทนะครับ 5 ล้านบาทนะครับ จะไม่ผิดนะครับ 5 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ น่าจะแค่นี้แล้วแหละนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ถ้าเป็น 40 sub เมื่อไหร่ผมจะทำ Q&A ตอนนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ